กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมช่องน้องนัดพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรว่าจะเป็นเมื่อย ฮะ
มันมีบริโภคมันนอน
มื้อนี้นอนบ่
ยายเพิ่นบ่ค่อยสบายโอ้ยอีร้อยบ่เห็นเอาใหม่ลูก
เย็บแอว
เออ
เป็นอะไรยาย
เอ อสบายดีพ่อแม่พี่
อืม
ได้ขึ้นเฮือนใหม่เลยเคลื่อนอยู่บ่เดียว
น้อง
น้อง
นี้
โอ้ยเฮานึกว่าบ่ตายพวกกระเบื้องซะดอก
บ่เราบ่ค่อยสบาย
มาแล้วพอบ่แม่นเนาะ
แม่นบ่เว้ย ไปเอิ้นเจ้าของมากินน้ำ
บ่แน่
สบายดีพี่น้อง
ตาตาลายพี่น้องเอ้ย
ในใจเพิ่นบ่ได้เว้าได้บ่าวตายนะ
ตาลายว่าซั่น
นางยับไปแม่น้องไป
เพิ่นว่าน้องพิวปูกระเบื้องแล้วเพิ่นว่าได้ได้
มา
เป่าเป่าลิงเพิ่นว่า
นั่งลง
กินได้เฮ้ย
ไปอัน
ฮะ
ไปกับไอ้บอสเลย
สบายดีอยู่เทิงไม่เห็นนะคะ
ตายเอาไอ้ตายนอนก้น
เออเอาแบ่งกินตักกินข้าวปุ้นนะ
นอนก้นแบบรับก็
ยายเจ็บแอวบ่เป็นอะไรอาการเมื่อยนะเป็นอะไร
เจ็บแล้วมันเมื่อยอันบักอันนั้น บักบุ้มมันขึ้นมานอนดิมันก็ตำมันนี่โลดเจ็บมันมัน
อื ม
มัน อืมมันกินไปกินมาหัวมันก็มีกระโตกกระดูกหลังคนมันก็เจ็บอยู่แล้วมันคอนี่ นอนคอนี่มันเจ็บมันคอกระดูก
อันนี้
เออ ที่ว่าบ่
ไปไหมลูก
บ่าวใต้ถามยาน่ะเพิ่นเอาอยู่บ่เมื่อวานนี่น่ะเออลุง
ฮะ
คือว่าเพิ่นถามยาว่ายาแพงน่ะเพิ่นเอามาอยู่บ่เมื่อวาน
พี่ พี่เอ้ย เอาโทรศัพท์แม่ไปวางไว้
บ่จักเด้
คันแม่นเอามาให้เรากินลองเบิ่งหั้นนะ
บอกเลยเด้
แห้งคือเก่าอ่ะปี
เออ
บอกเขาเอา
คือเก่า
เอากินกินกิน
ไปไหว้ผู้ลูกไปไหว้
ร้อยเอา
หัวเข่าน่ะก็เจ็บเรื่องหนึ่งหัวเข่าหัวเข่าก็เจ็บ
เรื่องล้างกระตู้เก็บไปไว้ตากแดด
ตักให้น้องลิงแหน่
เจ็บสองเบื้อง กันติอันคุดอันน่ะเกงได้น้องวิ่งคุดมันแซงได้เต็มกระตา
โอ้ยมันแซงว่าวลิสิเบิร์ดเด้
ว่าว่าสิมาส่วนอยู่
เบิร์ดแล้วบ่หรือยัง
ยัง
ฮะ
ยังแต่อยู่ห่างอยู่เทิง
เอาบุรจักปลายบ่ยาย
ต่อควรดีกว่า
มาได้นะก็
เฮากับภาคเงิงเติบว่ายัง
ไม่หาย
ยังแต่อยู่ไห่อยู่ดง
เอื้อยเพิ่นมาแล้วเอื้อยเพิ่นเอามือ
อืม
สิได้จัดการน้องลิงอยู่
มีแต่หัวใหญ่ของเพิ่น
อ
เออ
อื
เพิ่น
ม
จักมือไปบ่
เจาะเอาอยู่ก็ไผ่
ม
สิพาสิชวนไปไปบ่จักมือ
เอาว่ากับลิงนะหัวมันขึ้นนะลิง
ไปก็ไป
เนาะ บ่ จักยามได้ดอกมันแซงเบิด
<laughs>
มันแซงเมื่อตรงไปอัน
เฮากับว่าวไปแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ไปเอากิโลเนาะกันไป
อยากไป
อุ้ยจิจิหล่ออันอันบ่จิหล่อเซ่บ่
อันเดือนหานี่ก็เป็นปีกได้แต่เป็นกองเป็นกอง
อ
เอามันแซงแบบฮอดมีฮอดเดือนห้า
ืม
และมีอะไรจังหน่อยมันออกงอกมันก็ลายอีกมันออกงอก
ไปกับลิงบ่ได้เนาะแต่จะ
มันเป็นหยัง
อืม
พากันเว้ากัน
มีแต่หัว
เอากินกิน
หัวหัวลิงจนเข้าไผไปยิงหนูนำ
ปวดโพเนาะคุณเจ้า
เอาเมื่อเมื่อเมื่อนอนก่อนไปเขา
เขารำคาญแฮง
เรารำคาญสองคนเหรอ
เขาบอกอยากบอกว่าเขารำคาญบอกเขาบอกว่าเมื่อนอนก่อนไปเขา
อืม คือตัวมานอนก่อนไปเขา
อีก
บอกเขาว่าสุภาพ
ไปหาเออบิวใส่ เออละมั้ง
ไปนำเออบิวมากินนี่ไป ตายขึ้นมาได้แม่ ข้าวเช้ายังบ่ได้กินได้ยังบ่ได้พากันกินข้าวเช้าเลยนี่
ข้าวเช้ายังบ่ได้กินจ้ะ
ได้
กินจ้ากินโลด
อ่ะกินกินคุณเจ้า
กินกินกิน
กินโลด
กินได้เฮาอ่ะบ่มีอ่ะ
อะไร อะไรเป็นไงใช่ไหม น่ะ
มันไปใหญ่
อืม
มันรวมเลย
น่ะให้หาแน่
เออเอาแต่ลิงย้อนซอนเอาเลย
น้ำเอาในไห้ว่าสัน ให้บาลิบานั่นอยู่ไห้
ฮะ อ้าวบ่ตาย
มานั่งงัดไว้ไว้นี่นั่ง
งางัดบูไปงัด
แซ่น แซ่นน้องอะไรเด้น้องบิวไปทางไหน
จ้ากัน เอาไปหน้าเลย
ยังบ่ได้มาแต่นา
เอาไปหน้าอีกเลย
ยังคือไปนา
กินที่อยู่ที่คนกิน
เพิ่นเอาไปเอาไปส่ง เอาของกินไปส่งพ่อเพิ่น
อืม
อันนี้หาตัวใหญ่
สายไฟกับไปตาย่านสอดแทนน่ะ
มันได้ มันได้อยู่
โอ้ยบ่ต้องยาก
ได้ข่อยว่าว่า
มันเก่งไง
งานอยู่เลยกันยากจ้า
เออตู้เย็นก็ไว้นะฮะ
ได้นะ เออแล้วมันคือมากิน
เออตัวใหญ่
น้อยลิงแค่อยู่วะ
หายเราละลายให้ได้
มึงน้องไอ้ตายแหละที่เหมือนเราลิงเนาะ
มันแห้งขึ้นหอด อ่าน
ไอ้ไอ้ตายบ่อยตามคนเงี้ย
บ่แบบว่า
งัดกันจ้า
ปุ่นมาดองมือนี่แซ่บ
บ่แบบว่า
อ
เลยทุกคน
ว่ามันมันผิดภาษาเรานะ
ืม
กินนะ
อุ้ยขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยมือตำ
ว่าบ่ว่า
<laughs>
เอาน้องบิวบ่อยู่บ่ เอามาพ่อเอาใหม่ไปหน่อยเนาะ
อืม
เอามาใหม่
ที่มือสนีป่าบ่คือแซ่บ
ซีมือ
แต่มือซีมือยังซีมือตลาด
อื
ซื้อมาแต่ตลาดของเขาไปตลาดก่อน
ม อื ม
ยายเอาหน้าไปบ่ยาย
เฮาแห้ง
เอาให้เราเลยเอา
เฮา
ข้าว
ไว้
แห้งอยาก
ปุ้นโลหนึ่งเก้าบาท
ยังหนักมาสอนเออเอาโลด
เฮาแห้งอยากให้ยายอันเจ๊มาเฮ็ดให้กิน
ให้บ่าวตายอีกแน่น่ะ
พอละ
เจ๊มาเฮ็ดข้าวปุ้นแซ่บ
แม่นถ้ามีโอกาสเนาะ
เมื่อก่อนเราเห็นลงทาน
สบายดีเด้อพี่น้อง
ลงไปอัน เมืองจีนน่ะเบิร์ด แสบบ่แสบ
หลายคนจะแซ่บ
เบิร์ด สิบโล น้องหนักเอาบ่
สมว่าเรามีตู้เย็นได้อากาศเย็นยังหายน้ำเย็นอีกอยู่
หาน้ำเย็นใส่ตู้บ่
เฮาน่ะบ่ได้มีนะเฮาน่ะ
เฮาน่ะบ่มีหยังมาซอยนอกจากหมากกระทานยาย
อากาศเย็นแบบนี้นะเฮาบ่หาย
ปลา
เพราะว่าอากาศมันเย็นอยู่แล้ว
แม่น้องแก้มบุ๋มยังกิน
บ่บอกกินกินโลดเฮายังอิ่ม
อันนั้นมากระทันหาบ้าน
เฮากินข้าวยังอิ่มอย่างบ่ข้าว
บ้านเฮายังมาขอ
เนาะ
ญาน้องปานินมาขอเมื่อวานนี่
โอ้หายแล้วแน่
ว่า ขอกินหน่อยกว่ามากระทันเขาว่ามันมาแต่ไสคือแซ่บ
หายแล้วโลด บางคนเขาก็ว่าแซ่บบางท่านบ้านหน้าเฮือนเขา
แซ่บบ่
บางคนเขาก็ว่าแซ่บ
อืม ต้องใช้เป็นพอสนีป่าแต่งใส่ถ้วยไปจากพี่น้อง
อืมอะไรบ่อยู่ซื่อๆทุกคนเลย
โอ้ยคันพอน้องบิวอยู่ยังว่าว่าได้อย่าบ้านจริงนะจ๊ะพอน้องบิวไม่อยู่
เข้าเข้ากับลิงอันนี้ย่านได้ไล่หมดแถวนี้อยู่โนลิง
สงสัยอยู่
หมดขึ้นมาเลยโอ้ยอุ้งโลดไหลมาสนานรถแถวนี้
อืม
เอาลิงเอาอีกบ่
ตอบอย่าตอบกวนนะ มันน่ะบ่อึดแต่อยู่ดงอยู่ไห้อยู่ดง
มันมีอยู่บ่มีอยู่ดงบัว
เอออยู่ดงทางนี้บ่แล้วทางนี้เอามันแซงอยู่ดงก็มีบ่
ไปได้นอนอ่ะอุ่นบ่ยาย
เห็นคู่หน้าคู่ตาพี่น้องเอ้ย
อุ่นครับ
อุ่นคักว่าซั่น
แต่ยายอุ้ยก็ยังมาทวงว่าอุ่น
อ่า
มันมานอนบ่
อืม
เข้ามาลิ้น
เพิ่นมาลิเพิ่นมาเจาะบ้านคืนเพิ่นมาเบิ่ง
อ๋อมา
เมื่อย
อื
อันมีโทรทัศน์แห่งเต็กเลยเนาะนอนเบิ่งเนาะยาย
ม
อืม
เจ้าก็มักเบิ่งอยู่บ่
บ่าวทั้งที่ยังจมอยู่ตายมาชื่อโทรทัศน์ให้แน่วะ พ่อได้เบิ่งว่านี่คำมาเราจะเบิ่งเบิ่งแต่หนังตัวเอง
<laughs>
น้องสันติ
อืม
ทีวีพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังขาดทีวี
น้องสันติอยากได้อันอยากเบิ่งอันโทรทัศน์ว่าเบิ่งแต่หนังตัวเองบ่ได้เบิ่งหนัง
ร้านแพ้ก็ว่าอุ้ยบ่มีโทรศัพท์เบิ่ง <laughs> มีแต่มีแต่
ร้านกับเมื่อบ่
อ่า
นอนเพิ่นว่า
อ่าแต่นอน เอาอีกมา
นะ
เฉพาะเวลาแบบว่า วิดีโอแบบบ่ตายวิดีโอคอลกับเฮาว่าพากันนอนบ่แล้วว่าซั่น นอนไวเลยนะหากะทุ่มกว่านอนเลย
อ๋อบ่มีบ่มีแนวเบิ่งนะยาย
เออถามมาแล้วมันบ่ได้เบิ่งหยังเนาะ
เออ
ก็นอน
ตอนละทางกันนอนแหละ
นอนอิงไปอิงมาก็รับแล้ว
<laughs>
อืม
อืม
ร้านแพ้เพิ่นก็บ่อยากอยู่ผมมันบ่มีแนวเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
อืม เออหน้าลูกเราดีขึ้นแน่แล้วบ่
อืม
แบบเบิ่งในคลิปคืออ้วน
อืม
ดีอ่ะ
อยู่ได้ซะ
มันอันนั้นมันอันเขาว่า
เนาะอ้วน
หน้าเป็นตุ่มเป็นแพ้อากาศ
มันแพ้อากาศเอาไปหาหมอ กินยาแล้วก็ทายาแล้วก็บ่เฒ่าอันเป่าให้ก็ไข้
หักบ่เบิ่งอยากอยากคือผู้เฒ่าหน้าน่ะ
เขาว่าอันยายมาเกิดนำ
เอ อ
มาเกิดเป็นผู้ชายบ่
เบิ่ง
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง หน้าอยากคือ
ยายมาเกิดนำ
หน้าอยากคือผู้เฒ่าเฮาเบิ่งหน้ามื้อนะเฮาให้เอื้อลุงเบิ่ง
อืม
ผู้ผู้เอื้อยนะเฮาว่าสิงามกว่าน้องผู้เอื้อยนะ
อืมเอื้อยน่ะจักปีแล้วเอื้อยน่ะ
น้องแพร
เกิดพร้อมกันบ่กับน้องที
แปดปีนะ
ลำลัง
ยังบ่จักที่จักแดนกัน
บ่จัก
อืม
ยังอยากกินขนมอยู่
อืม โอ้เพิ่นเก่งนะ
อืมอืมอืม
เห็นอ้ายคนที่บล็อกเพิ่นก็จะขนบ่ให้ขนเพิ่นก็ขน
อืม
อืม
น้องเพิ่น
เขาจะขนเพิ่นว่ะ
แต่ว่าอยู่พุ่นบัดได้บ่เห็นเลย
อย่างแบบผู้ชายแม่ก็ตี
เป็นจังไดคือเป็นเมื่อยดูแต่ช่วงนี้
เดี๋ยวอย่าว่าให้หัวนาย
บ่จักอันนั้นมันมันจักมันเป็นหยังมัน
อย่างแบบผู้ชายแม่ติ
จักเมื่อยดู
บอกไว้แน่
คำเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ด
อย่าง
งานแนวหนักๆแน่ก็เมื่อย
อย่างใหม่แนวนี้พาเราไปหาหมอหน่อยตา
อืม เออเมื่อกี้นี่นะเฮาเข้ามาแล้วยังนอนอยู่ได้แบบเราลุกขึ้นมาแล้วเราสั่นๆเนื้อเต้น
ไป ไปกวดโอ้ไปกวดของหมอใหญ่
ไม่ปวดอืม
หมอสวรรค์อะไร
น้องแพ้เพิ่นจะเป็นทอมแม่ตีเลยเลยเพิ่นย่างเฮ็ดเป็นแบบผู้ชาย แม่ตี
ๆอา
มักเตะโต๊ะเตะบานบอกเพิ่นว่า
โอ้มักผู้ชายแบบนี้ นี่ก็มักแบบผู้ชาย
อืมมักกระทุนบอกเพิ่น
อันนี้ก็เต้บ้านจนสินขา
อื
สินนักเรียนน่ะขาดเป็นลุยเป็นลุยไปเห็นได้คือขาดเตะบาน
<laughs> อีร้อยยับใครอีแน่ร้อย
น้องแพรกับบ่าว หนึ่งมาเลยบ่าวแล่นหมดมือก็ได้น้องแพร
อืม
อ่า
บ่าว
อื
ตุ่มเฮาก็บ่ได้เล่นดอกบ่าว
ม
ยายเอาอีกบ่ยาย
นี่
อ๋อ
เอาอีกเด้อนี่เด้อ
ได้หรือเปล่า
ไป
นี่
อืม
อยู่นี่
<laughs>
อันนี้ค่ะเป็นหัวหน้าอันนี้ค่ะ
แม่นเขาจังบ่อยากเมื่อดอก
เอาอีก
ว่าไง
เขามาเขาม่วนติ
เหตุอันบ่าวให้แล้วก็พากันไปต่อ
แม่น แล้วบ่าวก็ลิ้นนะเด้ลิ้นแล้วก็มีหมู่สวดสวดก็ม่วน
บ่าวก็เล่นมาได้เล่นอยู่แถวทุ่งนามันก็ม่วนแล้วเนาะมันมีข้าวสีเขียวๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อ่า เด็กน้อยเนาะ
อืม
มันติดแม่มัน
มันละหมาด
อืม
แม่มันพาไปอยู่น้ำพ้นตั้งแต่มันได้หกเดือน
อืม
ไปเรียนรับจ้าง ขายกับเปียกอยู่ปกสแข็ง
อื
อืม
ม
มันเลยติดแม่มันมันเลยบ่อยากอยู่นะบ่าวก็อยากเอาอยู่น้ำอยู่เมื่อกินหยังนะบ่าวก็อยู่กับบ่าว
อืม
หากินหายากกับบ่ได้มาอยู่พี่อยู่น้ำนะบ่าว
ทางเขาใครเนี่ยล่ะเขาจะเอาบ่ได้ขายของบ่ซะ
ขายแต่เราขายอยู่น้ำเพิ่นเนาะอยู่น้ำแม่ยา
อืม
อืม
คนบัดหลายเป็นเท่าไรเป็นสิบคน
เออเพื่อนเขาเจ้านะ อืม
ไปขายในห้างเขาเจ้าก็แนวเจ้าไปเห็นเขาอยากกินเขาก็กินเลยของเจ้า
เอาตายคือบ่เอาอีก
อืม
พอแล้ว
คนมาลงทุน
กินหมดละกัน
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
ไปดีพี่น้อง
ต้องแม่น้องเอ็มบ่มีเด้อพี่น้อง
เหงือกหัวสกันงอกแงกงอกแงกอีหยังเนาะทางนั้น <laughs> ฝากเบิ่งฝากส้มทุกช่องเลยเนาะพี่น้อง
มีหยัง ลองถากินสบาย
ไปพูดมันให้หน่อยข้าง
<laughs>